สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปิดคอมเมนต์ไม่ให้คนอื่นแสดงความคิดเห็นในโพสต์ Facebook ของเรานะครับ วิธีการทำนะครับ ขั้นแรกก็เข้ามาในหน้า Facebook ของเราเหมือนปกตินะครับ แล้วเราก็โพสต์อะไรก็ได้นะครับ นี่ครับ จะโพสต์เป็นรูปภาพข้อความอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมจะโพสต์เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ใส่อีโมจินะครับ แล้วเรานะครับตรงเพื่อนตรงนี้นะครับ ให้เราเป็นโพสต์แบบสาธารณะนะครับ นี่ครับ ให้เราโพสต์เป็นสาธารณะนะครับ แล้วเราก็กดโพสต์ตรงมุมขวาบนเลยนะครับ กดโพสต์ไปเลยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นครับให้เรามากดตรงที่จุดสามจุดตรงมุมขวาโพสต์นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็มากดตรงคำว่า ใครบ้างที่สามารถแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์นี้นะครับ นี่นะครับ ใครบ้างที่สามารถแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์นี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรามาติ๊กตรงโปรไฟล์และเพจที่คุณกล่าวถึงนะครับ แล้วเราก็กดเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับ คนอื่นก็จะไม่สามารถมาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของเราได้แล้วนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ